สวัสดีครับพี่น้องนะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับนะโมสิไปไสครับมื้อนี้
จะไปวัดเขาตะแบกครับ
วัดเขาตะแบกบ่ครับ
ครับ
คือว่าเพิ่นปิดบ่แม่นบ่
อยากไป
อยากไป เพิ่นอยากไปวัดเขาตะแบกพี่น้องแต่ว่า ช่วง โควิดมาแรกๆอะครับว่าเพิ่นปิดเนาะเดี๋ยวสิพาไปชมวัดเขาตะแบกครับหรือว่าสะพานกระจก แลนด์มาร์คเมืองชลบุรีนะครับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เดี๋ยวสิพาไปชมว่าเพิ่นเปิดหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
งั้นก็
ไปชมกันเลยครับ
ครับ
ครับ
<laughs> ไป ไปชมกันครับพี่น้อง วัดเขาตะแบกเพิ่นจะเปิดหรือยังสิพาไปชมมื้อนี้มาสองคนครับ มากันสองคนพอลูกครับสร้างย่อ ติดลูกค้าครับมาบ่ได้มื้อนี้ลูกค้าหลาย ก็เริ่มทยอยเปิดแล้วครับไอ้ร้านตัดผมก็ได้ คันสิปิดยาวก็ย่านบ่มีเงินซื้อขนมให้ลูกชายกินอยู่ครับ <laughs> ต้องเปิดนะ ถึงแล้วพี่น้องนี่ครับ วัดเขาตะแบก ไปหัวหน้าทีม พระเอกของเขาน้ำหนาเลยครับใส่แมทเรียบร้อยเลยครับ ไปนี่ครับ นี่ทางเข้า เป็นบริเวณโดยรอบครับ ทางเข้า ปิดสะพานกระจกชั่วคราวเพิ่นว่าครับ นี่ทางเข้าจะติดกับพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถวัดเขาตะแบก เอ้า ไป ไปล้างมือล้างมือน้ำล้างมือน้ำนี่ล้างมือล้างมือล้างมือ ล้างเป็นปะ กดกดแบบนี้
เราไม่เป็น
ล้างไม่เป็นนะกด โอ้ คุณนะพี่เข้าไปแล้วคุณนะ เอามือมาเอามือมาเอามือมา เอาเข้าไป เออเป็นมวนไป ไป ไปยังไป แต่เพิ่นว่าสะพานกระจกปิดเพิ่นว่า มานี่เรามาถามเพิ่นก่อน โทษนะครับสะพานกระจกขึ้นได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้หรอครับ
สะพานกระจกปิดครับ
แต่เอ่อตอนเดินไปสะพานตรงนี้เดินไปได้ใช่ไหมครับ
ไปได้จ้าขึ้นถึงยอดวิหารได้เลยจ้ะแต่ว่าลงสะพานกระจกไม่ได้จ้า
อ๋อ อ๋อครับขอบคุณครับ
ครับ
พูนครับเห็นไหมครับยอดพระวิหาร พระวิหารหลวงพ่อโสธรองค์จำลองครับสามารถขึ้นได้นะครับตอนนี้ครับ ท่านไหนที่อยากมาเที่ยววัด เขาตะแบกก็ตอนนี้ก็มาได้แต่สะพานกระจก ปิดอยู่นะครับ ทางขึ้นพระวิหาร นี่ทางขึ้นครับ สวยงามครับทางขึ้น จะอยู่ทางขึ้นจะอยู่ติดกับพระอุโบสถนี้นะครับเนี่ย พระอุโบสถของวัด เขาตะแบกครับ นี่ครับทางขึ้นสวย สวยงามครับทางขึ้นจะสวยมากครับ สะพาน เราสามารถขึ้นได้ครับแต่ว่า ไปเที่ยวสะพานกระจกไม่ได้นะครับ นะครับ จะตอนที่ว่าโควิดมาใหม่ๆครับ ปิดเลยครับไม่สามารถที่จะขึ้นได้นะครับ โน่นครับสะพานกระจก ปิดครับ อันนี้มา พอดีอยู่ใกล้ที่พักน้องนะโมครับ ก็เลย พามาชมมาอัปเดตเผื่อมีท่านไหนที่อยาก จะมาเที่ยววัดเขาตะแบกนะครับ มาชมสะพานกระจก นะครับ ตอนนี้ยังขึ้นไม่ได้นะครับ พี่น้อง นั่ง เอ่อนั่งเสมอย อยู่ทางขึ้นนี่ครับ สวยมากเลยครับพี่น้องสวยมากๆเลย เอานั่งกินไอติมเดี๋ยวก็กลับแล้วครับบ่ขึ้นข้างบนครับ เนาะ โอเคบ่ครับ เอามาพอถือไปก่อนสวัสดีพี่น้องกัน bye bye thank you เจอกันใหม่ด้วยครับพี่น้อง
บ๊ายบายกันทีเรากันมานะคะพี่น้อง
เมื่อเมื่อนี้นะโมบ่ขึ้นหรอกครับเพิ่นยังบ่เปิดครับ
คนนำมาบทครับ
บ่ดังๆพี่น้องบ่นี้
คนดำมาบทครับ
โอ้โหโอเคครับอ่ะ bye bye เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
โอ้ยห่วงไอติมหลาย